สวัสดีครับ แอปดีเป็นศรีคู่เครื่องวันนี้ ผมมีแอปเจ๋งๆ น่าใช้ แจกให้ใช้งานฟรี ใช้งานง่ายทำให้เพื่อนๆ สามารถแสดงอัตราเฟรมต่อวินาที และความถี่ในการแสดงผลของหน้าจอบน Dynamic Island ของ iPhone สิบสี่ Pro และ iPhone สิบสี่ Pro Max ขึ้นไปได้ง่ายๆ โดยข้อมูลจะแสดงให้ทราบตลอดเวลา และอัปเดตโดยอัตโนมัติไปตามการแสดงผลและการทำงานของหน้าจอ ดูได้ง่ายๆ และทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ Lock Launcher สำหรับแอป Lock Launcher แจกให้ใช้งานฟรีบน iPhone ไม่มีการสมัครรับ แต่มีโฆษณาแสดงขึ้นมา เพื่อช่วยสนับสนุนผู้พัฒนาแอป เป็นกำลังใจในการพัฒนาแอปดีๆ มาให้ใช้งานกัน ลิงก์ในการดาวน์โหลดแอปนี้จะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดแอปขึ้นมาเพื่อตั้งค่าง่ายๆ โดยในหน้าจอของแอปที่แสดงขึ้นมา ให้แตะหัวข้อการตั้งค่า ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะกิจกรรมสด วงเล็บ เกาะแบบไดนามิก ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา แตะเปิดสวิตช์กิจกรรมสดที่จำเป็น หน้าจอของแอปจะถูกย่อลงไปกลับไปที่หน้าจอ Home เพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปนะครับ แอปไม่ได้แฮงก์หรือมีบั๊ก แต่เกิดจากตัวแอปตั้งให้การเปิดใช้งานเป็นการเริ่มต้นใช้งานทันทีนั่นเอง ให้เพื่อนๆแตะบนไอคอนของแอปเพื่อเปิดหน้าจอขึ้นมาอีกครั้ง แล้วเลื่อนไปที่หัวข้อการตั้งค่าข้อมูล ให้แตะการแสดงผลทางซ้าย เมนูจะแสดงขึ้นมาเพื่อให้เราเลือกได้ว่าจะแสดงข้อมูลอะไรที่ขอบด้านซ้ายของ Dynamic Island ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกอัตราเฟรม วงเล็บ เอฟ พี เอส เพื่อแสดงข้อมูลอัตราเฟรมต่อวินาทีนะครับ จากนั้นแตะการแสดงผลด้านขวา เมนูจะแสดงขึ้นมาเพื่อให้เราเลือกได้ว่าจะแสดงข้อมูลอะไรที่ขอบด้านขวาของ Dynamic Island ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกอัตรา Promotion วงเล็บ Hertz เพื่อแสดงตัวเลขอัตราความถี่ในการแสดงผลของหน้าจอ Promotion รุ่นใหม่ของ iPhone นั่นเองครับ เมื่อเลือกแล้วให้เรากลับไปที่หน้าจอ Home เพื่อนๆจะเห็นตัวเลขอัตราเฟรมต่อวินาที และอัตราความถี่ในการแสดงผล แสดงขึ้นมาบน Dynamic Island แล้วครับ โดยตัวเลขนี้จะเปลี่ยนไปตามการใช้งานของเราโดยอัตโนมัติ เช่น เมื่อเราเปิดแอปต่างๆที่มากับ iOS หรือแอปที่รองรับการปรับเปลี่ยน frame rate ค่าตัวเลขที่แสดงใน Dynamic Island ก็จะเปลี่ยนแปลงไปโดยอัตโนมัติ ให้เราสามารถตรวจดูได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆที่ต้องการดูข้อมูลอัตราเฟรมต่อวินาที รวมถึงอัตราความถี่ในการแสดงผลที่ทำได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี ห้ามพลาดแอป Lock Launcher แอปดีเป็นศรีคู่เครื่องแบบนี้ ไปโหลดกันให้ไวเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ